ครับผมนายธวัฒน์ พลชาการนะครับ สวน ผมอยู่ที่หมู่8ตำบลป่าอ้ออำเภอลานสักอุทัยธานีนะครับ วันนี้จะมา สาธิตเรื่องการ เจาะหนอนไชลำต้นนะครับ หนอนเจาะทุเรียนนะครับ ด้วยการใช้เครื่องมือที่เราคิดขึ้นมาเอง อย่างอื่น ก่อนแรกเราก็มาดูว่ามันมีหนอนอยู่ไหมสังเกตง่ายๆคือจะมีน้ำไหลออกมาเป็นทางๆเนี่ยครับเนี่ยครับเป็นทางๆอันนั้นเราเห็นเราก็ให้สังเกตดูแล้วเราก็ใช้เหล็กหมาดเนี่ยครับเขาเรียกเหล็กหมาดนะเจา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 ะหาตัว พอเจอตัวเราก็งัดออกมา แล้วก็เดี๋ยว ทิ้งไว้ที่กกเนี่ยนะครับเดี๋ยวไก่กินเดี๋ยวไก่ก็จะมากินเองเนี่ย
อืม
เราก็เจาะไปเรื่อยๆต้นหนึ่งก็จะมีประมาณ2ตัวหรือ3ตัว
อืม
ให้เราเจาะให้เจอให้หมดครับไม่งั้นมันจะทำลายต้นเราเป็นแผลลึกอย่างนี้
อืม เราเจาะแล้วโอกาสที่จะเกิดหนอนซ้ำในที่เดิมมีไหมคะคุณลุง
อันนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าเราทำลายตัวอ่อนเข้าไปแล้ว
อืม
จะไม่มีแล้วเราจะมีต้นอื่น ให้เราพยายามสังเกตดูอาทิตย์ละครั้งหันดูอาทิตย์ละครั้ง ครับ
ช่วงไหนที่เราจะพบหนอนเจาะ ต้นทุเรียนได้มากที่สุดคะ
ช่วงฤดูวางไข่เขาก็จะเจาะตั้งแต่ก่อนฤดูหนาว ก่อนหนาวเนี่ยนะก่อนหนาวเนี่ยเขาจะวางไข่แล้ววางไข่แล้วเพื่อ แล้วก็จะเข้าดักแด้ นะเข้าดักแด้ก็คือเนี่ยจะฝังในลำต้นเนี่ยว่าดักแด้แล้วเพื่อจะ ออกมาเป็นตัวเต็มวัย
อ๋อ วิธีการที่เรา ใช้ ตอนนี้ค่ะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับวันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านคิดขึ้นมาเอง
อืม
โดยไม่ต้องไปซื้อยาฆ่า